ที่เดนมาร์กก็มีนะคะแบบนี้ คล้ายๆทุ่งนาบ้านเราเลย วันนี้มันหยุดนะคะ แล้วก็แฟนดาวมาช่วยไอ อันนี้คือทางที่เรากำลังจะไปขายของกันนะคะ ถึงแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Style By Dao ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่นะคะ ทั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คนสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ คนที่ติดตามดาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็คิดสิ่งใดสมหวังดั่งปรารถนานะคะ แล้วก็รวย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 เลยค่ะรวยกว่าดาวร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศทำงานของวันเสาร์ พรุ่งนี้ปิดร้านแล้วนะคะ ก็หยุดอาทิตย์จันทร์วันนี้ก็วันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดนะคะ จะขายดีจะยุ่งไหมเนาะเพราะว่าอากาศวันนี้ก็ ครึ้มนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปตัดภาพไปดูตอนเย็นกันเลยค่ะ ไปเลยไปเลย แต่ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดาวกำลังจะทำ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ แล้วก็ซอสผัดเปรี้ยวหวาน วันนี้ดาวผสมมาเลยแล้วนะคะ เติมน้ำนิดหน่อย เพราะว่าฝรั่งไม่ชอบผัดแห้งนะคะ ต้องผัดแบบมีน้ำมีซอสให้เขานะคะ เปรี้ยวหวานดาวไม่ใส่แตงกวาไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ เพราะว่า ดาวเคยเตรียมไว้ช่วงแรกๆแล้วลูกค้าไม่เอาซะส่วนใหญ่ดาวก็ต้องเอาทิ้ง ฉะนั้นดาวเลยเลือกที่จะไม่ใส่ดีกว่า ถามแล้วจะเรียกว่าผัดเปรี้ยวหวานได้ไหมเรียกได้นะคะ ถ้าเราจะเรียก ดาวเอาที่ลูกค้าสะดวกค่ะ เรา ใส่อะไรไปให้เขาแล้ว เขาไม่กินเราก็ไม่อยากจะใส่ให้เขาอะเนาะ สูตรอาหารแต่ละ แต่ละแม่ครัวหรือแต่ละแม่ค้าไม่เหมือนกันนะคะ เราจะเอาของคนนั้นมาเปรียบเทียบกับคนนี้ไม่ได้นะคะเราก็ตามที่แม่ค้าของคนนั้นๆสะดวกเลย แล้วแต่ร้านน่ะเนาะ ไก่เราสุกแล้วเราอย่าผัดนานค่ะกับข้าวหนึ่งอย่างจะต้องไม่เกินสามนาทีสามนาทีครึ่งประมาณ เพราะว่าเวลาที่ เราผัดไปแล้วอ่ะ อาหารเราร้อนอยู่แล้วอ่ะ เวลาเราปิดฝาผักก็จะสุกสลบพอดี ไม่ไม่เละเกินไป ชิมค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้ว ลูกค้ากินกับมาม่านะคะ อันนี้คือน้ำกะทิที่ดาวเคี่ยวไว้นะคะเคี่ยวใส่เกลือแล้วก็ น้ำตาลปี๊บ พอดีที่ร้านดาวปิดสองวันนะคะแล้วถ้าเกิดว่า แกงตัวไหนที่ไม่พอดาวก็จะ ทำเพิ่มได้เลย จะได้ไม่ต้องเหลือเยอะนะคะเพราะว่าดาวหยุดสองวัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นอ่ะแกงอะไรจะออกมากที่สุดนะคะ กะหรี่ไก่ดาวใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ
tyve, treogtyve, fireogtyve, hurtigst muligt.
ใส่แครอทต้นหอมเอ้ย หัวหอม ทำไมถึงใส่แครอทอ่าดาวว่าเอาสีสันด้วยค่ะบางทีหน้าตาอาหารเราก็สำคัญนะคะ อีกกระเทีย
Det kan godt nok. Jeg siger sytten ti.
เนี่ย ลูกค้าสั่งผัดเปรี้ยวหวานอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เอ่อสี่โมงสี่สิบห้านะคะ
Fire, fire gange nuggets.
อันนี้สองที่นะคะ เออ ถ้าดูเร็วป้อง
Nej. Skal jeg også prøve?
วันนี้ลูกค้าเหมือนจะมาเรื่อยๆนะคะ ไม่กดดันดีชอบ ปอเปี๊ยะหนึ่งอัน หนึ่ง ปุ๊บ Tyve. Tyve.
อันนี้คือบินถัดไปนะคะทุกคน ลูกค้าประจำค่ะ อืม
En gang til.
เดี๋ยวชื่อ
Det, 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 man kan jo sige, det det svarer til en, altså at være en voksen person, hvis man lige vil sige. Ja, der var batteri til det.
ผัดกะเพราไม่มีเอ้ใบกะเพราดาวที่นี่จะหายากนะคะดาวใช้ไอ้นี้แทน กลิ่นกะเพรา
Altså, hvis man ikke er vant til at spise mad med styrke i, så kan den også føles som øh, en flydende karry, for eksempel. Det man flydende karry er sådan uden så nudler. Det skal være kylling. God karry og
อีกระเทีย
hundrede kroner og cirka et kvarter, skal vi have nu.
ลูกค้ามาสั่งหน้าร้านนะคะ แล้ว เราบอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ลูกค้าสั่งแกงเหลือง แกงกะหรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวใช้กล้องโซนี่นะคะ วันนี้กำลังผัดกะเพรากับผัด ไก่ไก่ผัดเม็ด ถ้าวันไหนดาวนอนดีสติสติดาวก็มานะคะ ปัญญาดาวก็เกิด ผัดกะเพราดาวจะมีแครอทหอมแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ ผัดกะเพราดาวแจ้งลูกค้าไปแล้วนะคะ ว่าใครจะกินผัดกะเพราต้องเผ็ดแบบไทยเท่านั้นค่ะ ถ้ามาสั่งผัดกะเพราไม่เอาพริกดาวไม่ทำนะคะดาวบอกว่าไม่ใช่ไทย
Nej, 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 det kommer igen.
จัง หนึ่ง
Der er en frugt eller kan det klare det her?
สองสาม
fire femogtyve til jer. Jeg føler altså lige her.
โอ้ย แล้วก็จะใส่พริกให้ลูกค้าด้วยนะคะนิดนึง พริกอันใหญ่
Og så så kan jeg gang. Jo. For en parkering her. Og den lige der. Prøv lige fem to minutter. Så jeg siger, der er forsvar.
ฮะ
Så hun siger, der er forsvar.
เอ่อเที่ยงใครอ่ะ
Ja, jeg siger, at du har i morgen.
ฮะ
Jeg kan det til
Fordi jeg har, jeg har smidt ind, ja.
forsvar. Ja. Forsvar, det er nødt til at slippe den igen.
โอ้ยอีจีเนียสเนี่ย อันนี้คืออาหารเย็นนะคะ
Ja, der skal være
โอเค
Du får mund på det, Brian. Ja. Nej, det kan det så egentlig, eller en nuggets og så kakao. En tyve. Det er så en kakao og en nummer tyve og en nuggets. Det er den omkring
อ๋อ Ja.
femogtyve.
Øh, sytten tredive.
Den tredive er cirka halv time. Så hun skal holde lidt igen. Ja, du er klar, så kan jeg også ikke også.
สองสี่ หก
Ja, selvfølgelig også på tyveren.
แปดสิบสิบสอง
Som der er nuggets med en god op. Ja. Yes, det er Munkebo. Jo, det kommer bare syv tredive. Jo, hej. Mindre stærk.
โอเค
Øh, kakao.
ตอนนี้ดาวกำลังทำบินนี้อยู่นะคะ บินที่สองที่ว่า บินใหญ่ สำหรับวันนี้ วันนี้ไม่ยุ่งเลย ดูซิดิไม่ยุ่งเลย
Huh?
ไม่ยุ่งเลย อืม วันนี้ไม่ยุ่งเลย มาเรื่อยๆ ชิลชอบแบบนี้ ขายดีบ้าง ขายได้น้อยบ้าง เป็นธรรมดานะคะ แต่ชอบแบบนี้ เพราะว่าเมื่อวานยุ่งไปแล้ว วันนี้ก็ เรื่อยๆดีกว่า อันนี้คือต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็กำลังทำไก่ผัดเม็ด อืม นี่เอาชื่อไหมคุณลุง
Så er vi i gang igen, ja.
Så har betalingen, man kunne lave det sidste på. Det er jo. Det kan man jeg på. Foodtruck Munkebo, hvad er det? Det er vores. Foodtruck Munkebo, det er Brian. Det skal det ikke. Nej, det er sjovt. Ja, der er sådan en der. Er det den der Pattaya forårsruller? Nå. Ja. Ja. Nej, men de her, vi holder alt for langt væk. Det, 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 det er fordi, det er så det må, det må blive en anden gang. Det er helt i orden. Okay, hej. Pattaya forårsruller. Det skal ikke, hvad er det? Ja, det er så. Det er bare afslut der. Så har vi hengivet sig til. Ej, jeg tror, det bliver for langt for dig at køre. Nu er jeg, nu er jeg går. Ja, vi ser. Så skal vi have pad thai igen.
โอเค อันนี้คือผัดไทยนะคะ ไฮ
Kom jeg lige ved at
ตอนนี้ดาวก็ปิดแล้วนะคะ วันนี้ยอดขายมาเรื่อยๆค่ะ ไม่กดดัน ไม่เหนื่อย ไม่อะไรเลย สนุกสนานมาก ก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นแปดร้อย แปดพันแปดร้อย เนาะ ถือว่ากำลังดีนะคะ ไม่เหนื่อย ชอบ เมื่อวานเรายุ่งไปแล้ว เรากดดันไปแล้ว วันนี้ก็เบาๆเนาะ เดี๋ยวดาวขออนุญาตปิดคลิปวันนี้ด้วยบรรยากาศภายในบ้านก็แล้วกันนะคะ โอ้โห จะเขียน
Hej.
บาย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ อยู่เป็นกำลังใจให้ดาวแบบนี้นานๆนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ดาวขอให้ร่ำให้รวยเช่นเดิมค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย และ ไม่ว่าคุณจะทำ หรือคิด สิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและราตรีสวัสดิ์นะคะ บาย กด subscribe ด้วยนะคะ